น้ำไปไหนเนี่ย โอ้โหจะเข้าไปแล้ว โอ้โหก็สองโอ้โหมันอ้วนนะมันอ้วนมาก โอ้อ้วนจริงตัวนี้โอ้โหดูดิใหญ่จริง มาแล้ว นี่ twin mix บอกแล้วอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้าย นี่ไง ข้างหลังเยอะกว่ากันกลับกัน ความใหญ่ของมัน โอ้โห ริเมอร์ ครับสวัสดีครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับวันนี้ผมก็ จะ พามาตี หมายข้างทางบ่อเก็บน้ำตามห้วยตามอะไรรู้สึกว่าตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยน้ำมันน้อย นะครับ ก็วันนี้จะใช้ คู่ New Twin Mix นะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็เป็น กิ้งก่าไม่ใช่ลีเมอร์ กับ มังกรสองตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะหวานๆนิดนึง นะครับมังกรก็จะหวานๆนิดนึงครับตัวนี้ 3.8 เซนตัวนี้ 3.5 เซน แต่ตัวนี้จะดังนิดนึงนะครับใบหลิวเซี่ยวเนี่ยเซี่ยวพระจันทร์จะดังนิดนึงตัวนี้จะ แต่นิ่มๆหน่อยแต่ตัวนี้จะดุดันนิดนึงครับก็ไปเลือกใช้กันเอานะครับคู่หนึ่งก็160 บาทครับเท่าเดิมแต่เป็นตัวนิวนะครับตัวนี้จะเป็น ชุดของ twin เนี่ยชุด ไม่ว่าจะเป็น Twin Mix New Twin Mini แล้วก็ Twin Junior เนี่ยจะเป็นใบเดี่ยวกันทั้งหมดนะครับ ตีง่ายขึ้นนะครับก็ ไม่ต้องอะไรมากนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันใบจะพันกับอะไรยังไงก็ตีไปก่อนตีได้นะครับเพราะเป็นใบเดี่ยว นะครับ ก็วันนี้คันที่เลือกใช้นะครับ ตัวนี้เป็น4ท่อนนะครับตัวนี้เป็น4ท่อน นี่4ท่อน มันถอดได้ทั้งหมด4ท่อนนะครับ4ท่อนตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู <coughs> เป็น Air Gear Set Hook นะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ Palace นะครับตัวนี้จะเป็น guide overload แล้วนะครับแล้วก็ blank เนี่ยนะครับผลิตขึ้นมาใหม่นะครับยาว7 ฟุต 4นะครับตัวนี้ นะ ก็เสียบนะครับวิธีการเสียบก็เสียบปกติอย่างนี้เลยนะครับเรากะให้มันตรงกับ สายลอกของเรานะครับดึงมันจะเสียบไม่เต็มนะครับมันจะเสียบได้ไม่สุดนะไม่สุดแต่แน่นนะครับผมตีวันหนึ่งยังไม่หลุดเลยนะเสียบแน่นๆนะเผลอดึงนี้ยังแทบไม่ออกเลยนะครับ ก็เสียบ4ท่อนครับเหมาะสำหรับการเดินทางนะครับ power lift ก็ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ ความยาวอยู่แล้วครับ ส่งเหยื่อเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ7ฟุต4เนี่ยไกลแน่นอนนะครับ ความยาวนี่ไกลแน่นอนนะครับแต่ถามว่าจะไปสู้คันท่อนเดียวได้ไหมผมบอกเลยว่าไม่ได้ครับไม่ได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบว่าแนวแบบพกพาไปไหนมาไหนอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับ คันละ 1,500 บาทนะครับ ก็ตัวนี้สายที่ใช้ก็เป็น Armando PE 2นะครับตัวนี้เป็นสีตัวใหม่ แล้วก็รอกไอเกียสปารัลไป อากาศมันร้อนละ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันผลงานกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานทั้งหมดกี่แต้มสำหรับ วันนี้เราจะ ไม่ต้องนับตัวเราชั่งกิโลเลยว่าวันนี้เราจะได้ปลาทั้งหมดกี่กิโลไปดู New Twin Mix กันนะว่ามันจะเด็ดมันจะไร้กาดแค่ไหนลุยทุกป่าลุยทุกหมายไป
อันนี้ลำบากอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ยที่เดินมาเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะ
เฮ้ยมันมีตัวนะพี่นิก
อะไร
แต่มันลึกไหม พุ่งบูทไปแล้ว
โดนดิ
นึกไง
โดนดิ โอ้ ใจติดกันไหมอีก เอาขึ้นยังไง ไอ้ โอ้โห หมายเป็นห้วยนะครับกิน twin mix มังกรนะครับ ใบก็จะไม่ได้รุนแรงมากแต่ก็แบบเราเห็นใบนะครับมันจะนิ่มตัวหนึ่งแล้วก็ แบบเล้าตัวหนึ่งนะครับก็จะนิ่มตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะบุ่นเบามือหน่อยนะครับก็แต่ก็ใบมีเสียงนะครับ แต่ก็ลองไปลองดูนะครับตัวนี้เป็น 3.5 3.8 เซนนะครับ นี่ twin mix นะมังกร บอกแล้วอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้าย New Twin Mix ไม้แรกเลย น่าจะมีตัวเทสั้นๆก่อน
อุ้ย ไหวใหญ่เลย
จะช่วยครับ
ตัวใหญ่ด้วยนะ
อุ้ยนะ
ใหญ่ ต้องมีครึ่งโลตัวเนี้ย
มันทำไงวะเนี่ย
ไม่เดียวเลยครับ ใช้มังกรลาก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 นะ
ไม่ได้ ไม่ได้นะ
ลงยาก
ลงไม่ได้นะ ยืดออกมาอีกได้ไหม ให้มันหลุดไอ้นี่ก่อน
พี่มันชันไป
ไม่ใช่
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มันติดถวัน
ติดหญ้าติดหญ้า
ติดถวันติดถวัน ไม่ได้เว้ยผมต้องลงแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหพี่เอ๊ลงยังไงอะมันแบบ
ได้ต้องลงได้
ตัดหน้าเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หน้าตัดเลยอะ
โอ้โหดึงไม่ได้เลยว่ะมันเข้าร่อง ไม่ได้พี่
ได้
ล้มป่ะ
ต้องลงได้ แบบนี้ ปลาลูก ยกไป
ไม่น่าหลุดหรอกถ้าหลุดหลุดแล้ว
ยกไป จับหวยนะเบิร์ต จะลงแล้ว ปล่อยนะ ปล่อยเลย
กัดแล้วนึกแล้วต้องกัด เห็นปลาปะเอา gripper ปะ
ตายกดิไปไหนเอาเห็นแล้ว
เอา gripper ปะ เอา gripper คาบปากวะพี่ไม่งั้นเดี๋ยว
อุ้ย gripper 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 อย่ายกปลาหน่อยยกปลาหน่อย
หลุด จะหลุดเหรอ อ่ะ
คลิปโยนเลยโยนเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ได้ไหมเอาของเราไหม
มันจะหลุดเปล่าไม่รู้แต่มันมิ่นข้างๆอยู่
ที่ปากได้ก็จบ
อ้างนี้เสร็จกู
ที่ปากบนปากล่างนะอ่ะ ปลดกิฟมาเลยพี่ ปลดกิฟมา
โอเค
ระวังมันที่หลุดนะ
โอเคโอเค ไม่หลุดอ่ะ
ใหญ่เบิ้งเลยตัวนี้
ไม่หลุดอ่ะ
ใหญ่เลยอะ
ปลดกิฟปลดกิฟเลยพี่
ให้ทางนี้เลยอ่ะ
ร้อยก่อนร้อยก่อนนี่ เดี๋ยวปลดกิฟก่อนนะครับ
เพื่อนเพื่อนพี่เอ๊ เอาสักตัว
มันอยู่ตรงนี้
กินมังกรนะ 3.8 เซน
หมด
มาแล้ว
อุ้ยตายสไลเดอร์
38
ให้เบิร์ดมาช่วยผมมันดิ
มังกรตัวนี้ 3.8 นะเบ็ด 1 โอ
ปล่อยไว้นี่นะ
มังกรสุดยอดนะโหแน่นตึก
กูก็ลงน้ำสิ
นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยังเกือบฉีกเหมือนกันนะตรงนี้นะ
มือเดียว หนึ่งสอง
บอกแล้วครับอยากขยับเดี๋ยวสับให้กามย้าย New Twin Mix 3.8 เซนตัวนี้มังกร เหี้ยไม่เอาไอ้สัส ใกล้ๆมัน ไม่กิน กัดแล้วไอ้เหี้ย โดนเข้าแล้ว โอ้โหไซส์สวยด้วยเนี่ยดำน้ำมาเลยอ่ะ สวยสวยไซส์อ่ะ กินเหมือนกระสงเลยว่ะโอ้โหกระสงโอ้โห เฮ้ยนึกแล้วกระสง โอ้โหดูตัวนี้นี่ ไอ้ วันนั้นว่าได้ใหญ่แล้วนะ นี่ มันอ้วนตุ๊บเลยนี่ดูนี่ นึกแล้วกินเหมือนกระสงกระสงจริงๆ โอ้โหใหญ่จริงๆตัวนี้ น่ามีโลนะครับเดี๋ยวผมชั่งก่อนนะโอ้โหนี่ record เลย record เลย <laughs> record เลยกระสง เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน กระสงใหญ่ใหญ่จริงๆตัวนี้ โลนึงอุ้ย หลุดไปแล้วเหยื่อ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งแล้วแม่งดูดเหมือนกระส่งเลยปากแหลมๆดึงตัว โลหนึ่งครับ กระสงยักษ์ <laughs> ไซโล โหใหญ่จริงตัวนี้ดูดิ มันอ้วนนะมันอ้วนมาก โหอ้วนจริงตัวนี้โหดูดิ <laughs> ใหญ่จริง เหี้ยโลหนึ่งอะ ยอด แดก twin mix นะ มังกรเคาะเคาะนะแต่เนี้ยแหนมันหนา เวลาเหยื่อมันขยับค่อนข้างลำบากครับ นอกจากตรงหน้ามันเลยมันถึงจะกินแต่ว่าถ้าเกิดแหนมันบางกว่านี้คิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ครับแต่เนี้ยแหนมันหนาต้องค่อยโยกโยกโยกนะครับเนี่ย มังกรครับบอกแล้วอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้ายนะ New Twin Mix 3.8 เซนมังกร
มันกดอย่างเดียวเลยไง
กูนึกแล้วมันต้องใหญ่ แต่กูก็กะว่านึกในใจแล้วว่านะน่าจะเป็นกระสงเพราะมันกินเหมือนมันดูดอะ ถ้าปลาช่อนมันต้องเห็นปากแดงสุบ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอุ๊ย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  โอ้โหเฮ้ยเอ้ย แม่งเย้ แม่งเอ้ย ติดอะไรเนี่ย
มันพี่นิกมัน
ไม่โดนเมื่อกี้ ดอกนี้มึงโดนแน่ดอกนี้ปลาช่อนแน่นอน สายใหญ่อีกแล้ว โอ้โหมึงเป็นไข่มาเลยวะ ใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ยเดี๋ยวใส่โอ้โห ลุยทุกหมายจริงๆ twin mix twin mix ลุยทุกหมายนี่ก็ไซโลอ่ะ แองแบบนี้นะมันเป็นเหมือนแองต่อมันมีหัวคลองของฝั่งนู้นแล้วแองมันตัดแหละช่องต่อไปนู่น นะครับ เหมือนเป็นแองเข้าไล่เขานะครับ นี่นะลุยทุกหมาย twin mix มังกร ได้ทั้งลุยแหน ได้ทั้งน้ำโล่งนะ action เดียว เสียวแน่นอนครับบอกแล้ว อย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้าย New Twin Mix 3.8 เซนนะตัวนี้ ยอด ว้าวใหญ่
ป่ามันเยอะแน่เนี่ย นะ
กัดตรงหน้าเลย เพราะครับกัดตรงหน้าเลยน่าจะไอตัวไล่ของหนูเล็กมานะครับแล้วก็มาอออยู่ตรงข้างหน้าแต่จะไม่เห็นช็อตกัด แต่4 เซนนี่แจ๋วเลยครับ
หางสวยเลยอะ
นี่นะ เป็นมังกร เบ็ด1 โอน้ำหนัก 6.8 ถึง 7 กรัมตัวนี้ นี่บอกแล้วอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กรามย้ายทะลุไปเลย ยอดครับ New Twin Mix ผิดอีก เอ้ยกัดผิดอีก ตัวใหญ่ด้วย แต่นี่น่าจะกัดทีเดียวเปล่าวะ นี่ไงโดนเข้าแล้ว ไม่ใหญ่เว้ย อัดอัด อัดอัดมาแล้วครับ นี่ กินลีเมอร์นะครับในชุดของ Twin Mix นะตัวนี้ 3.5 เซนนะครับ โหดจริงๆนะครับตัวนี้ใบหลิวแม่งโหดแบบปั๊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 บเลยใบหลิวอะถ้าใครได้ดูคลิปเปิดตัวจะรู้เลยนะครับ อันนี้เป็นรีเมอร์นะครับในชุดของ Twin Mix บอกแล้วว่าอย่าขยับนะเดี๋ยวสับให้กามย้าย New Twin Mix มาแล้ว มาแล้วโอ้โห มือข้อมือแทบพลิกเลยตัวนี้ บอกแล้วโอ้โหแรงตัวนี้ ไม่ใหญ่นะแต่แรงมาก ไม่ใหญ่นะโอ้โหใหญ่เว้ยเฮียเกือบโล ตัวนี้8 ขีด 8 ขีด 9 ขีดต้องมีเลยตัวนี้ กินลีเมอร์แล้วยินเสียงไหมจ๊อกลีเมอร์ ผมที่บอกครับเราสร้างมา2ตัวเพื่อให้ action มันต่างกันมันจะมีทั้งนิ่มแล้วก็แรงนะครับแล้วแต่ชอบนะครับแต่บางที่เนี่ยบางที่แรงมันก็ไม่กิน ปลาตกใจบางที่มันกินนิ่มๆโอ้ยตัวนี้ ส่งลึกๆลีเมอร์เข้าคอเห็นไหม นี่ twin mix นะครับตัวนี้ New Twin Mix บอกแล้วอย่าขยับเดี๋ยวสับให้กามย้าย New Twin Mix ยอดนี่ รีเมอร์ New Twin Mix
ไม่ให้เห็นเลย
กูเขาหัวแก่เลยสัตว์ฟ้าหลุดไปตัวแล้ว ยิ่งหายากๆอยู่ ต้องเดินเข้าไปนู้นอีก หัวบ่อตรงนู้นน่ะ ต้องเดินตรงนั้นน่ะ กระลอกอ่ะ นี่ไงโอ้โหหลายทีนะกว่าจะกัดอะ เต็มเต็ม นี่โลกว่าแน่นอน ขึ้นก่อนคือ เต็มเต็มแต่ก็ขึ้นมาก็เดินขึ้นมา โลกว่าแน่นอน โอ้ยตีนานมากนะน่าจะ10 กว่าไม้อะกว่าจะออกมากัดได้อะ แต่กล้องมาแต่กล้องมา ลีเมอร์ ใบเสียงดังเรียกมันออกมา ในคู่ของ ตัวนี้ เข้าเต็มเพดานเลย <laughs> โอ้โห ลีเมอร์ ดูดิ ความใหญ่ของมัน โอ้โห ลีเมอร์ บอกแล้ว อย่าขยับอย่าสับให้กามย้าย New Twin Mix Lemur วันนี้นะครับผมบอกแล้วว่า ไม่อยากนับตัว อยากดูว่าทั้งหมดที่เราได้วันนี้ใน New Twin Mix เนี่ย กี่กิโลนะอย่าไปนับตัวครับ เพราะโอ้โหถ้านับตัวดูดิโอ้โหดูดิ
โอ้เห็นซะแล้ว
ดูดิ แค่2ตัวนี้ก็ต้องมีเกือบ2โลแล้วอะ <laughs> เกือบ2โลแล้วตัวเลย <laughs> นี่ดูเป็นไงแต่ละตัว เนี่ย3ตัวนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะมีใกล้3โลดูแต่ละตัวครับไซส์ใกล้ๆโลงั้นเลยนะ
นี่ตัวอะไร
นี่กระสงยักษ์ นี่ บอกเลยครับ อยากจะชั่งกิโลไม่อยากนับตัวนับตัวมาเยอะแล้ววันนี้ขอชั่งกิโลที ไม่ลงไม่ลง อันนี้ก็ประมาณสัก
อยู่ไก่แท้
4 โมงเย็น นะครับก็เกือบ1วันเต็มๆนะครับวันนี้ หาปลาก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับถ้าเจอจังหวะที่เจอแต่ย้ำๆหน่อยมันก็เอานะครับ จังหวะที่ไม่เจออ้าวหมดนะครับเดี๋ยวเราดูว่ากี่กิโลวันนี้ ปึ๊บ00โจ้เข้าไป วันนี้1วัน7โลหน่อยๆนะฮะ <laughs> โอ้โห7โลหน่อยๆโอเคครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ ตระกูล twin ของ Armando นะครับว่าจะเป็น New Twin Mix New Twin Mini Twin Junior Twin Barrock นะครับ ก็ ฝากช่วยอุดหนุนด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิกด้วยนะครับกำลังใจให้น้านิก ทำคลิปวิดีโอให้มันๆแล้วก็เทคนิคต่างๆให้ชมกันต่อไปนะครับวันนี้น้านิกอาร์มันโด้นะครับ เดี๋ยวขอขายของนิดนึงนะนี่คันที่ใช้วันนี้วัดนี่ Air Gear Set Hook 4 ท่อนนะครับตัวนี้ราคา 1,500 บาท เราก็เป็นแบบจริงๆอะผมอยากให้น้าลองนะตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีนะจริงๆเป็น Air Gear Spiral ไม่ใช่รอกจีนนะ ตัวนี้นะครับ สายก็เป็น Armando PE 2นะ Fluoro ก็เป็น30ปอนด์ของ Armando เหยื่อก็ New Twin Mix นะครับโอเควันนี้นะนี่ Armando ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเราจะเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย7โลกว่า